สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารีวิว กระเด็นนี่เลยผักอบกรอบนะคะทุกคนตอนนี้เราเห็นว่าแบบทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ก็คือเป็นกระแสมากๆนะคะทุกคนแล้วเราก็เคยแบบเห็นหลายคนรีวิวแล้วแบบอยากกินเราก็เลยจัดมาเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราซื้อมาจากใน Twitter นะคะทุกคนถุงละ 90 บาทนะคะ ถ้าใครอยากซื้อตามนะคะ เดี๋ยวตอนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะทุกคนมาเรามาดูกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรบ้างแล้วมันจะแบบเฮ้ยมันจะปังมันจะต้าปะแม่หรือว่ามันจะแบบบ้งไม่รอดอะไรอย่างงี้นะคะ เอา เทกันเลย ว้าว นี่ยังไม่หมดนะคะทุกคนก็คือเทมาแค่นี้ก่อนเนาะ มาดูกันนะคะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลย นี่ อันนี้สีเหลืองน่าจะเป็นขนุนนะคะทุกคนมาชิมกันว่าจะกรอบไหม
ว้าว
ทุกคน กรอบและหอมด้วย ไม่แข็งนะคะทุกคนอันนี้รู้สึกว่าผ่านค่ะทุกคน อันต่อไป เอาอะไรดี เป็นกล้วยแล้วกันนะคะทุกคน เห็นไหม นะคะมาชิมกัน ก็โอเคนะคะทุกคนหอมกล้วยหอมไม่แข็งเท่าไหร่นะคะกินได้นะคะทุกคนโอเคผ่านค่ะ ต่อไปอ่ะ นี่ค่ะ มันม่วง กินเลยค่ะ มันม่วงโอเคมันม่วงก็หอมอยู่นะไม่แข็งผ่านค่ะทุกคนอร่อยค่ะทุกคน ต่อไปนี่ พุทรานะคะทุกคน เห็นหลายคนบอกว่ามันจะแข็งเรามาลองชิมกันดีกว่า <laughs> อร่อยนะทุกคนรสชาติอร่อยรสชาติดีนะแต่ว่า มันเหนียวอะ มันเป็นแบบมันไม่แข็งมันเป็นเหนียวเหนียวทุกคนมันกัดยากนะเดี๋ยวขอลองอีกอันนึงแล้วกันลองแบบ ถ้าเราแบบกัดครึ่งแล้วก็กินทีละครึ่งมันก็จะกินง่ายกว่านะคะทุกคนแล้วมันก็จะ ไม่เหนียวเท่ากินทั้งลูกเลยนะคะมันก็รู้สึกว่า ผ่านมั้งรสชาติก็โอเคนะคะให้ผ่านนะคะทุกคน ต่อไป มีอะไรอีกอ่ะ นี่แล้วกัน มันฝรั่ง มันฝรั่งนะคะใช่ไหมใช่ไหมถูกแหละ <laughs> มาชิมกันค่ะทุกคน รสชาติโอเคนะคะทุกคนรู้สึกว่ามันจืดไปนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะ เคี้ยวง่ายที่สุดเท่าที่กินมาแล้วค่ะทุกคน เคี้ยวง่ายนะคะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะทุกคนอันนี้โอเคเลยนะคะต่อไป มันคืออะไรอ๋อมันคือแรดิชเขียวนะคะทุกคน ชิมกัน อร่อย อร่อยหวานเคี้ยวง่ายมากเฮ้ยดี ดีมากอันนี้ดีมากทุกคนดีมากแนะนำมากๆต่อไปนะคะมารีวิวกัน <laughs> มีอะไรอีกอ่ะอันนี้นะคะ บีทรูทนะคะทุกคนไปชิมกัน บีทรูท กรอบ แต่รสชาติ เดี๋ยวนะ เราจะรู้สึกมันมีกลิ่นของบีทรูทนะทุกคนแล้วแบบกินไปตอนแรกมันจะรู้สึกแบบหวานๆมาแต่รู้สึกว่าตอนกำลังจะกลืนมันทำไมมันขม มันขมอ่ะอันนี้ ไม่ผ่าน คือความกรอบอะให้ผ่านเว้ยแต่รสชาติเรารู้สึกว่ามันทุกคน เรารู้สึกว่า <coughs> ตอนนี้เหมือน จะหมดแล้วนะคะทุกคน ก็คือไม่มีกระเจี๊ยบ ทำไมไม่มีกระเจี๊ยบ งงมาก ในนี้ก็ไม่มีแม่เขาไม่ได้ใส่กระเจี๊ยบมาให้เราหรอ งง เรียกว่าของอื่นมีกระเจี๊ยบแล้วทำไมของเราไม่มีวะ งงไม่มีกระเจี๊ยบ ทำไมไม่มีกระเจี๊ยบ หมดแล้วทุกคนมีแค่นี้นะคะ ก็ โดยรวมนะคะก็กับราคาก็รู้สึกว่าโอเคนะทุกคนถ้าแบบใครอยากลองกินก็ซื้อมากินกันได้เราว่ามันก็อร่อยอยู่นะเอาจริงมันก็มันก็ดีอยู่ นะคะไปซื้อมาถุงสีฟ้านะคะทุกคน ราคาโอเค รสชาติก็โอเคนะคะ ปริมาณก็โอเคเนาะ ปริมาณก็ถือค่อนข้างว่าเยอะอยู่นะ ทุกคนไปซื้อมากินนะคะทุกคน <laughs> แนะนำนะคะเราร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วถ้าใครอยากจะเมนว่าแบบเฮ้ยลองกินแล้วมันดีมันชอบหรือไม่ชอบมันต้านหรือมันพังหรือมันปังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เม้นกันได้นะคะ ทุกคนสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันก็ปังอยู่นะมันต้านอยู่นะแม่นะ ไปซื้อนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย